ถึงแม้จะยังไม่เข้าฉายที่ไทย แต่ต้องบอกเลยว่าหนังร่างทรงหรือ The Medium ขึ้นแท่นหนังสยองที่แฟนหนังต่างรอคอยจริงๆ เมื่อล่าสุดนะคะ ผลงานหนังที่เล่าเรื่องราวสุดสยองของการสืบทอดทายาทร่างทรง ที่ได้โต้งบรรจง ผู้กำกับไทยแห่งหนังชัตเตอร์กดติดวิญญาณและสี่แพร่ง ร่วมงานกับนาฮงจิน ผู้กำกับมือรางวัลจากเกาหลีใต้ โดยหลังจากหนังชนโรงฉายที่เกาหลีใต้มาได้ หก วัน ก็โกยรายได้ถึง ห้าจุดหก ล้านดอลลาร์ หรือราว หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท กับยอดผู้ชมกว่า หกแสน คน ผลงานเรื่องนี้ถือว่าทำกระแสร้อนแรงได้อย่างต่อเนื่องในแดนกิมจิเกาหลีใต้ เพราะหากย้อนไทม์ไลน์ตั้งแต่เริ่มเปิดฉายรอบพิเศษเมื่อช่วงต้นเดือนกรกฎาคม ตั๋วก็ขายเกลี้ยงในเวลาเพียง สิบหก วินาที ก่อนทั้งจะชื่อหนังทั้งภาษาเกาหลี ภาษาไทย และภาษาอังกฤษ ก็ครองเทรนด์ทั้งที่เกาหลีใต้และในไทยอย่างร้อนแรงทันที โดยแฟนหนังแดนกิมจินะคะถึงกับยกว่าไม่เคยดูหนังเรื่องไหนสยองจนอยากจะวิ่งออกจากโรงทั้งๆที่หนังยังไม่จบแบบหนังเรื่องนี้มาก่อน เรียกได้ว่าเป็นหนังสยองที่สุดไปทุกๆทางจริงๆ ก่อนที่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ หลังจากที่หนังเริ่มชนโรงฉายอย่างเป็นทางการ ในเกาหลีตั้งแต่ สิบสี่ กรกฎาคม ร่างทรงก็โกยรายได้อันดับหนึ่งประจำวันนั้นทันที ด้วยเม็ดเงินราว สามสิบหก ล้านบาท จากยอดตั๋วกว่า หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน ใบ ถัดจากนั้นวันเดียวร่างทรงก็ได้รับข่าวดีอีกค่ะ กับการคว้ารางวัล Best of Bucheon นะคะ จากการได้รับเลือกให้เข้าฉายในสาขาประกวดหลัก Bucheon Choice ในเทศกาลภาพยนตร์ Bucheon International Fantastic Film Festival ครั้งที่ ยี่สิบห้า ที่เกาหลีใต้ ซึ่งก็เป็นเวทีหนังที่เน้นผลงานแนวสยองขวัญแฟนตาซ
เสียภาพอีนิ่งตอนนี้นะ ก็คือยังกับรถี ที่เสียกุญแจคาไว้ไผสิขับไปไสก็ได้
ก่อนที่ล่าสุดนี้จะสร้างตำนานความสยองต่อเนื่องบน Box Office แดนกิมจิ ด้วยการติด สามอันดับแรกในหนังทำเงินประจำสัปดาห์
ทุกอย่างมันถูกกำหนดไปแล้ว
โกยไปแล้วถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท หลังเข้าฉายในสัปดาห์แรก ทีมข่าวขอแสดงความยินดีกับผลงานจากผู้กำกับไทยที่ไปโด่งดังไกลอย่างต่อเนื่องถึงประเทศเกาหลีใต้ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Inside News Tonight ในช่อง TrueInisdeHD ค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออีกมากมายค่ะ และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมนะคะ ไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถติดตามพวกเราได้ที่ Facebook Fanpage TrueInisdeHD นะคะ และช่องทางอื่นๆอีกมากมาย ติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ